นี่เป็นคนหลีกเลี่ยงเครื่องเล่นสูงๆมาตลอด เหมือนลมหายใจจะเลยลิ้นเลยล่ะ เหมือนจะหน้ามืด ใช่ไหม
พื้นที่นั้นครับใส่อเน็ตให้กับ
สมองคือ
พี่หลิงพี่ออมหน่อยครับ
จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเชื่อป่ะเมื่อกี้ที่เขาพูดอ่ะ
อยากลองลิฟต์ไหม
มันไม่ค่อยเข้าเนอะ
มันมันดูแบบรุ่มไปเลยอ่ะ
ได้ โอเค
โอ้ย ผมก็คิดว่าสลิงแบบว่าสลิง แบบไม่ถูกนะคะผมก็เลยรับ
ด้านหลังเลยแคบิเนตกัน มาเชิญเลยครับ
คือแบบพอยิ่งยิ่งยิ่งใกล้อะมันได้ยิ่งเห็นความ
เดี๋ยวจะน่าจะรู้สึกแบบ แต่หลิงว่าน่าจะโอเคนะเพราะว่าเขาไม่ได้แบบกระชาก ขนาดนั้นเคยห้อยมาแล้ว คือตอนที่หลิงได้กระโดนกระชากอะคือแบบน่ากลัวมาก แต่อันนี้เขาน่าจะแบบเหมือน ถ้าดูจากที่เมื่อกี้เขาพูดก็คือค่อยๆลงมาเราก็ยัง เหมือนรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยจะเจออะไร
ขึ้นสลิงครั้งแรกเลย พอพี่ไม่ต้องรีบเลยพี่ใช้เวลากับสลิงหนูเต็มที่แบบให้ make sure ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่ามันถูกต้อง นะหนูให้เวลาพี่สองชั่วโมงในการใส่สลิง แม่พี่ต้องเสริมน้ำตาลให้พี่หน่อยเดี๋ยวเป็นลม เพื่อแฟนๆเราทำได้
ศาลตัดสิน ให้เลิกกอง
ให้เลิกก่อน
จำเนี่ยละเมออะบอกเลย
เล็ดด้วย ตาแบบ
นอนละเมอศาลตัดสิน ศาลตัดสินให้เลิกกองและพักกินข้าว
รอด
ตอนนี้ขอไปคุยกับคู่ความก่อนแป๊บนึง
ภาพเอาเหมือนตอนเหมือนตอนกำลังจะขึ้นอันนี้ว่า roller coaster อะ
ประมาณนั้น feel นั้น feel นั้นครับ สู้ๆครับ พี่มาแล้วเนาะ พี่ พร้อม ในไหนๆก็ พากลับบ้านไปได้ไหม จะได้รถไม่ติด พี่มาแล้วจ้ะน้อง มังกรก็มังกรเถอะ เนี่ยเห็นตรงนี้แบบโหอลังการมากเลยอะ
แล้วมองลงไปกลัวไหม
ฮะ
มองลงไปกลัวไหม
ตอนนี้ยัง ไม่กลัว แต่แต่ตอนตอนที่อยู่ตรงนั้นอะไม่ไม่แน่ อาการน้องไม่รู้เป็นไงบ้างนะ น้องกลัวไงอะไร
ลิงครับ
ครับ
เริ่มลอยแล้วนะคะ
พิลาทิสได้ใช้ พิลาทิสในวันนี้ได้ใช้แหละ ไปเรียนพิลาทิสมาได้ใช้วันนี้แหละ
อ่า
เดี๋ยวสลิงมันกำลังจะลอยขึ้นนะ เพื่อเวทน้ำหนักนะคะ
ไปเร็ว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  แล้วเรา
ตอนนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว หยุดหยุดพี่หยุดก่อน
อ้อมปล่อยมือจากพี่ไม่ได้อ่ะแป๊บนึง ทำไมมันไปข้างหน้า
เดี๋ยวเราจะ
อ่าใช่ ใช่เลยสวยมากประมาณนี้
สวยสวย
อ่าประมาณนี้ อันนี้ไม่มีลม
ชิวชิว
เหนื่อยแล้ว ร่างกายแบตหมดแล้ว
และหลิงก็ตกแล้ว เอามาลองนะอุ้ยไหวไหมลูก โอเค ครับ position งั้นพี่ลองนับแล้วนะ พี่ลองนับแล้วนะ พร้อมนะคะมา
โอเค มัน impact เฉยๆนะน้อง คือพี่ไม่ร้องไห้ง่ายๆหรอก มัน
สนุกดี สวยอ่ะ ข้างล่างสวยมากเลยอ่ะ
อ่านไว้ให้หน่อยนะจะเอาไปอวดป๊าป๊า ว่าครั้งหนึ่งเคยโหนสลิงลงมาจากเอ็มควอเทีย
น้องเก่งมาก
สู้ครับทำเพื่อแฟนๆครับ
โนนิวโนนิว